สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เห็นมันปูไหม ไปตัดกิ่งมาทิ่ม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 อยากให้ทุกคนหามาปลูกนะ ต้นมันปูเนี่ยเขามีสารชะลอความแก่ มีงานวิจัยด้วย แล้วก็ ยอดอ่อนเนี่ย จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แล้วก็ เขา มี จำนวนมากเลยนะ สารต้านอนุมูลอิสระ มากกว่าพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ในต่างประเทศหลายเท่าตัวเลย เพราะฉะนั้นไปหามาปลูกกันนะจ๊ะ กินกับลาบน้ำตกส้มตำซุปหน่อไม้ได้เป็นอย่างดีขนมจมขนมจีนอะไรเงี้ย แล้วก็ ใบเขาก็ไปเจียวใส่ไข่ ได้ เด็ดยอดเนี่ย ปลูกในกระถางเล็กๆเนี่ยเด็ดยอดกินเห็นป่ะเนี่ยปักชำนะรากลอยแล้วที่ตัดเห็นป่ะอย่าให้รากลอยนะ ตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มตัดใต้ข้อแล้วทิ่มเลยริดใบออกนิดนิดหน่อยๆแล้วก็ทิ่ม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 ถ้าปักตอนเย็นนะสบายมากเลยริดใบ ถ้าปักตอนเช้าอย่าให้โดนแดดแค่นั้นเอง ให้เขาฟื้นตัว <coughs> โอกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวไม่สาวเลยไปนี่มันก็ยัง57แล้วเอาวัยสาวหมุนเวียน มา57หน้าฝน ไม่มีอะไรมากเราแค่จะมาบอกว่าวิธีการตัดกิ่งมันปูก็แค่ริดใบออก ให้เหลือนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้รอแป๊บหนึ่ง มือมาหัดปลูกนี่ยังไม่รู้นะ เข้าใจใช่ป่ะเวลาทำคลิปเราต้องทำให้ มือมาหัดปลูกเขาดูหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะ แรกๆเราก็ไม่รู้จักมันปูแล้วก็ไม่รู้จักวิธีขยายพันธุ์ด้วยซ้ำ เอ้า กันไกลไปหน่อย รอเพียบ นี่ อันนี้เราไปตัดมา จริงๆอ่ะเรามีเยอะแยะตะแปะเป็นลมเพราะว่าตัดแล้วก็ทิ่ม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  เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นป่ะ เนี่ยตัดอย่างเงี้ย ตัดใต้ข้อแบบนี้นะ เนี่ยก็ทิ่มเลย นี่ แล้วก็จิ้มลงดิน ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บมันติดง่ายนะ เราถึงอยากให้ทุกคนหามาปลูกเพราะว่า ต้นมันปูลงไปหางานวิจัย ของ เว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตรก็ได้ พวกมหาลัยเกษตรเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยของเขาทิ่มไป ให้ข้อจมดิน กดดินให้แน่นดินอะไรก็ได้ คือดินไม่เป็นกรดเป็นด่างนะ ดินจะต้องไม่เป็นกรดเป็นด่าง เนี่ยแค่นี้รดน้ำเขาเช้าเย็น ได้แล้ว เห็นไหม ง่าย ทีนี้ ถามว่ามีวิธีดูแลยังไง ว่าจะเลือกกิ่งพันธุ์ยังไง เราเคยตัดกิ่งเล็กๆมันก็ติดกิ่งใหญ่ๆมันก็ติด เนี่ยกิ่งขนาดเนี้ย มันก็ติด เพราะฉะนั้น ปักทิ่มๆไปเถอะ เข้าใจเปล่าเพราะโอกาสที่เราไม่รู้หรอกกิ่งพันธุ์ไหนมันสมบูรณ์แข็งแรงเพราะดูแล้วมันก็สมบูรณ์ใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ยดูเนื้อเยื่อต่างๆสมบูรณ์ดีนี่เขียวดีนี่แต่บางทีสาเหตุที่ไม่ติดมันก็มี ดินเป็นกรดเป็นด่างอย่างเงี้ย เนี่ยเอาใต้ข้อนะตัดใต้ข้อ ตัดเลยตัดใต้ข้อแล้วก็ทิ่มลงดินเลยนะเห็นไหม เนี่ยใต้ข้อนะ ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ แบบนี้ กดดินให้แน่นๆอย่าให้มีอากาศเข้า เนี่ยเราอยากให้ทุกคนหามาปลูกมากเลยเพราะเขาขยายพันธุ์ง่ายด้วย ดูที่เราขยายไว้สิ ตัดแล้วทิ่ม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 คนที่ตามคลิปเราก็จะเห็นนะว่าเราตัดอย่างยอดเนี่ย ตัดทิ่ม อีกได้ไหม เนี่ย ขยายได้ไหมขยายได้เลยนี่ ขยายได้อีกเลยนะนี่ตัดปุ๊บ ได้อีกอ่ะ แล้วก็ทิ่มเข้าไป เอา เนี่ย เอาดินแน่นนะเนี่ย ตัดแล้วก็ทิ่มที่อื่นก็ได้เอา ดินแน่น เพราะว่าเขาก็ อยู่ในนี้นานละ เอาออกอุ้ย มีไอ้นี่อยู่ด้วยนะ มี ของน้องมีนาชาแนลอยู่ด้วย เนี่ย ว่านงาช้าง ตัดแล้วมาจิ้มจิ้มไว้เนี่ย รากแน่นหมดแล้วเนี่ย ว่านงาช้างของน้องมีนาชาแนลจำได้ละ ที่ให้มา ตัดแล้วมาทิ่ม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 เนี่ยติด เห็นปะ เนี่ยรากเขางอก ตัดเอามาทิ่ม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 พอรากงอกพอได้เวลาเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาเยอะแยะตะแปะเป็นลมนะว่านงาช้างเนี่ยกินได้ด้วยนะ ไปหาข้อมูลเอา ประโยชน์เยอะพวกไม้ฟอกอากาศ เนี่ยรากแข็งแรง เนี่ยอยู่ในนี้แน่นละ เห็นปะ มันปูแข็งแรงดีนะ ต้นมันปู นี่ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆ เดี๋ยวก่อน ให้เห็นกันชัดๆ เห็นป่าวว่ารากเขาแข็งแรงมากเลย เว้ยโทษที นี่มันปู รากแข็งแรงดีจริงๆเพราะฉะนั้นจะเอาไปปลูกหม่องไหนก็ได้แล้วแต่ ปลูกใน ไอ้อ้วนทำอะไรอ้วน เอาเนี่ยปลูกในกระถางเล็กๆแบบนี้เห็นป่ะ เนี่ยเราก็ได้กินยอดแล้ว ง่ายมาก แล้วก็ทำตามแบบเราไปตัดกิ่งมากิ่งเล็กกิ่งใหญ่แล้วเอาลองมาทิ่มๆดู อยากให้ทุกคนหามาปลูก กินอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วก็มันขยายพันธุ์ง่ายๆอ่ะพวกเราอ่ะ อายุยิ่งมากนะ จริงๆอ่ะดูแลตั้งแต่ตอนนี้อ่ะดีแล้ว ตอนที่อายุยังน้อยๆหากินอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพพวกเรา นี่เราไปตัดมาเต็มไปหมดเลย ใบนี่ เอาใบไป ผัดใส่ไข่ก็ได้ นี่ทำให้ดู คลิปของพวกเราจะมีประโยชน์ต่อกลุ่มที่ เป็นมือมาหัดปลูกนะคนที่รักการปลูกก็อยากจะให้ทำคลิปลงเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะ คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำช่องนะจ๊ะ ฟังดีๆนะเราอยากให้ทุกคนน่ะ ที่รักการปลูกอยู่ตอนนี้ติดตามช่องเราอยู่หรือติดตามช่องทุกๆคนที่ยังไม่ได้ทำคลิปอ่ะเราอยากให้ทำคลิปมากเลย มันจะได้แบ่งปันว่าดูซิคุณปลูกอะไรบ้าง ในสวนมีอะไรบ้างเอามาแบ่งปันเพื่อนฝูงกัน เข้าใจใช่ไหม ทำไปเรื่อยๆเรียนรู้ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆ หวังว่าสักวันหนึ่ง แพลตฟอร์มต่างๆมันจะ ปรับปรุงแก้ไขแบ่งรายได้ให้พวกเราบ้าง อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะทำแบบนี้ นะ กฎระเบียบข้อบังคับยัง1,000 sub 4,000 ชั่วโมงอยู่นะเวลาถ่ายคลิปอ่ะ ยังอยากจะให้ คนที่เป็นมือมาหัดปลูกเนี่ย ให้ถ่ายคลิปแบบนี้ เราจะบอกอยู่เสมอว่าการถ่ายคลิปแนวนอนเนี่ยถ่ายคลิปแนวนอนมันจะได้ภาพมุมกว้างเห็นไหม มันจะได้ภาพมุมกว้างนะ ถ่ายไปเนี่ยลากคลิปให้ยาวๆเลย นี่จะได้สะสมชั่วโมงด้วย คลิปแรกพาลงสวนเลยถ่ายนู่นนี่นี่นี่นั่นทุกต้นถ่ายไปเลยลากคลิปให้ยาวที่สุดเท่าที่ยาวได้อะ1 ชั่วโมงอะยิ่งดีสำหรับคนที่ใช้ Wi-Fi จะสบายมากเลย แต่ถ้า short video เนี่ย ถ่ายแนวตั้ง สัก10 วิเข้าใจใช่ไหม10 วิเพื่อเลี้ยงช่องตอนนี้อยากให้หลายๆคนเลี้ยงช่องเอาไว้ด้วยการโพสต์ โพสต์รูปภาพอะไรก็ได้ในสวนของเราหรือถ่าย short วิดีโอเลี้ยงช่องเอาไว้ AI มันจะทำงาน ใช่ไหม AI มันใช้ AI ใช่ป่ะคำนวณนู่นนี่นี่นั่นใช้ AI ตรวจสอบ AI มันก็จะทำงาน เอาเลี้ยงช่องเอาไว้เพื่อให้ มีการเคลื่อนไหวให้ช่องเรามีการเคลื่อนไหวคลิป แล้วก็คนที่เพิ่งจะเริ่มทำช่อง ให้ลงคลิปไปเยอะๆเลยรัวๆเลยยังไม่มีคนเห็นใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มีคนเห็นใช่ไหม เอาลงคลิปไปรัวๆเลยถ่ายมันทุกต้นเลยในบ้านของเรามีสวนมีต้นอะไรบ้างถ่ายมันทุกต้นลงมันทุกคลิป 3-4 คลิปต่อวัน อันดับแรกนะ ถ้ายังไม่เคยทำช่องนะถ้ายังไม่เคยลงคลิป ให้ลากคลิปยาวไปก่อนใครที่ลากยาวได้1 ชั่วโมงนะ นั่นแหละ โอกาสที่ การสะสมชั่วโมงก็จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่า กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเขาคือ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงไง ใครที่ลากคลิปยาวพาชมสวนได้2 ชั่วโมงยิ่งดีเลย แต่จะคือไอการพูดเนี่ยการเสนอเนี่ยก็ให้เป็นไปตามธรรมชาติของตัวเราเองไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ที่สำคัญพวกเรา ไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ได้ทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยู เพราะฉะนั้น ลากคลิปยาวแล้วก็พูด ทุกสิ่งทุกอย่างทุกต้นที่เราปลูก ตั้งแต่เริ่มเพาะ วิธีการเพาะใช่ไหมต้นนี้มันปูเพาะยังไง ต้นมันปูเดี๋ยวเราบอกต่อคลิป1ต้นเนี่ยใช้เวลาอยู่นะ ต้นมันปูอันนี้เราไปซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะนี่ซื้อจากตลาดมา แล้วก็บอกสรรพคุณสรรพคุณกินดีมีประโยชน์มีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงทีเดียวชะลอการเสื่อม ของเซลล์ในร่างกายได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนหามาปลูกวิธีการขยายไม่ยากแค่ตัดกิ่ง ปักชำตัดใต้ข้อ แล้วก็ทิ่มลงดินกดดินให้แน่นๆแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเดี๋ยวรากก็จะงอกแบบนี้ แบบนี้นะจ๊ะ นี่ เห็นไหมรากสวยงามมากเลย นี่ มันปู สวยงาม ต้นมันปู รากยาวดี เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ละ1ต้น1คลิปลากยาวไปต้นไหนต่อไป เอาผักบุ้งเอาผักบุ้งอะผักบุ้งใครที่ชอบกินผักบุ้งนะผักบุ้งแดงก็เนี่ยประโยชน์ดีมากเลยนะเขา สามารถช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีเลยตัด ยอดมาทิ่ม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 เอาข้อให้จมดินเดี๋ยวรากก็งอก นะ โอ้โหกว่าจะหมดสวน ฮะบางคนนะมีไม่เยอะแต่สามารถลากคลิปได้ยาวเป็นชั่วโมงได้อะ ด้วยความที่บางคนพูดเก่งไง บางคนก็จะพูดเก่งมากเลย เนี่ยแหละเราถึงบอกว่าการสะสมชั่วโมงอ่ะสำคัญ 1,000 ซับเนี่ยง่ายนิดเดียวเลย ง่ายมากเลย 1,000 ซับอ่ะภายในเวลา บางคน2 อาทิตย์ก็ได้แล้วอ่ะขยันตามซับเขาเรียกตามซับ เข้าใจใช่ไหมขยันตามซับก็ได้แล้วไปเปิดตัวยังไง ก็ไป ไอ้นี่ตามช่องต่างๆไง เปิดตัวเปิดช่อง เปิดตัว โปรโมทช่องตัวเองด้วยการเข้าไปคอมเมนต์ ในกลุ่มของเกษตร เข้าใจปะ ในกลุ่มของเกษตรอ่ะ เนี่ยนะแล้วก็ ทิ่มลงดิน เอา พวกเราอยู่กลุ่มเกษตรเราก็ต้องไปที่กลุ่มเกษตร แล้วก็อย่าเที่ยวไปวางลิงก์ของพวกเราของช่องเราไปที่ช่องคนอื่นนะเสียมารยาทด้วย เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาททางโซเชียลด้วย เข้าใจใช่ไหม เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาททางโซเชียลด้วยเมื่อก่อนเคยมี สมัยก่อนมีพวก ของช่องต่างประเทศอ่ะเอาลิงก์ตัวเองมาแปะที่ช่องเราไอ้นั่นถือว่าเขาไม่มีมารยาทนะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาททางโซเชียลด้วย แปะทั่วเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ น่าเกลียด คือโปรโมทช่องตัวเองไง โดยการเอาลิงก์มาแปะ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 เอาไว้ทั่วไปหมด ไปทุกช่องเลย เนี่ยรดน้ำแค่นี้ รอวันการเจริญเติบโต รอรากงอก ง่ายไหม แล้วถ้าไม่ติดทำไง ไม่ติดก็ปล่อยไปแล้วปักใหม่ก็ได้ เพราะเราไม่มีเครื่องมือที่จะมาดูมาสังเกตไม่มีห้องแลบที่มาดูมาเช็คว่าต้นพันธุ์ต้นไหนสมบูรณ์แข็งแรง แล้วเราขอแนะนำให้เอาดินเก่า ที่ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วเอามาใช้ปลูกนู่นปลูกนี่สมมติปลูกกระเพราแล้วกระเพราตายไปแล้ว ใช่ป่ะเอาดินเก่ามา ปักชำต้นพืชต้นไม้ที่เราต้องการ เพราะดินเก่าพวกนี้มันจะไม่มีกรดมีด่างแน่นอนเพียงแต่เขาจะยัง คือธาตุอาหารเขาจะน้อยลงเพราะถูก ต้นเก่าต้นพืชเก่าๆดูดไปหมดแล้วอาหาร มันเหมาะมากเลยที่จะตัดกิ่งปักชำมาทิ่ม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 ไว้ เมื่อรากเขางอกเราก็แยกย้าย ออกไปแล้วก็เอาไปบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาเท่านั้นเองง่ายมากเลย นะ โอกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มา18หน้าฝน จิ้มนะ ทิ่มเข้าไป กดดินให้แน่นอย่าให้อากาศเข้านะ อย่าให้มีอากาศเข้าไปนะกดดินให้แน่นๆ เห็นป่ะ เราจะต้องกดดินให้แน่นๆ ทุกพืชเลยทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งของต้นมะนาวปักกิ่งตัดกิ่งปักชำได้นะหลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้นะมือมาหัดปลูกยังไม่รู้แม้แต่ต้นมะกรูดก็ปักชำได้นะจ๊ะ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์แล้วก็ดินที่ไม่เป็นกรดเป็นด่างเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากเลยการปลูกพืชผักนะถ้าเราเข้าใจธรรมชาตินะ เราจะปลูกอะไรไม่ยุ่งยากเลย จริงๆคนที่ทำมาปลูกมาเป็น10 กว่าปีเหมือนเราเนี่ยเขา รู้ดีเลย พวกเรานี่กลุ่มปลูกผักที่ปลูกกันมานานหลายคนปลูกมานานเพิ่งจะทำช่องก็มีนะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์เขามีแล้ว หลายคนมีประสบการณ์ในการปลูกพืชผักเยอะแยะแต่แบบเป็นลมแต่ไม่ได้ทำช่องมีเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เกษียณ คนที่เกษียณแล้วนะนี่
ต้อม
จ๋า
ลูกใหญ่
ว้ายขอบคุณค่ะพี่หนุ่ย เดี๋ยวมานะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร รอแป๊บนึงนะนี่ พี่หนุ่ยปามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ลงในหม่องเลยนะ
ลงไหม
คือเดี๋ยวก่อน
เจอยัง
ลงในหม่อง เดี๋ยวก่อนนะ คือของหนูจะมีพวกกลุ่มพวกพืชผักที่มันเป็น หม่องที่มัน โอ้มองไม่เห็น เดี๋ยวก่อน
ใหญ่
โอ้เดี๋ยวก็เสียดายมากเลยเพราะว่า ถ้าพี่หนุ่ยปามาแบบนี้มันจะ ล่วง เดี๋ยวหนูค่อยๆหา
เอออยู่แถวๆนั้นแหละ
ใช่ทีนี้ เดี๋ยวหนูหาเดี๋ยวหนูค่อยหาดีกว่าเพราะว่า พอดีพี่หนุ่ยมาปลาอยู่ที่หม่องนี้พอดีเลยหม่องของ พลูคาวไง แล้วมันเป็น กลุ่ม
มองไม่เห็นนะ
ใช่มันมองไม่เห็น โอ้เสียดายลูกใหญ่เลยใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมาหา อุ้ย เดี๋ยวพี่หนุ่ยถ้าที่พี่หนุ่ยเจอพี่หนุ่ยวางให้ด้วยนะวางตรงนั้นก็ได้หนูไปเอา
จ้า
เสียดายเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวค่อยหา
จะได้หาไม่เจอหรอก
ใช่ใช่เดี๋ยว หาไม่เจอ พี่หนุ่ยเขาเอาไอ้นี่มาให้เรา มะกรูดเพาะจากเมล็ดอะดีที่สุดนะเพราะว่า มะกรูดเขาจะมีอะไร พวกเพาะเมล็ดมันจะมีรากแก้วเข้าใจไหม พวกเพาะ เขาจะมีรากแก้วไงถ้าเพาะจากเมล็ดเนี่ยรากแก้วมันจะทำให้ต้นพืชของเรามันแข็งแรง ยึดดินอะไรแน่น นี่ จำไว้นะจ๊ะนี่ปลูกอย่างนี้เลยนะพวกเราตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดิน ถ้าทำตอนเย็นๆก็จะดีแต่นี่เราทำตอนเช้า ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บนี่ติดง่าย อย่างที่บอกถ้าไม่ติดไม่เป็นไร เอามาปลูกใหม่ปักใหม่ตัดมาแล้วก็มา ปักใหม่ เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมทำอัดคลิปลงไปแบบรัวๆเลย แล้วก็พยายามลง short วิดีโอไว้อย่าให้ คลิป มันห่างหายไปยิ่งกลุ่มพวกที่ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยพยายามลงคลิปไปนะ อย่างที่บอกอะ AI มันจับอยู่ ถ้าช่องไหนที่ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเนี่ย เหรียญมันจะลดลงอย่างที่บอกนะ เราหลายๆคนรู้แล้วถ้าลองหยุดทำคลิปสิ หยุดลงคลิปสิเหรียญมันลดลง คือเท่ากับว่าอะไรเท่ากับมันคิดให้เรา คิดเงินให้เรา เฉพาะวิดีโอที่ลงใหม่ ในระยะเวลาที่มันกำหนด แต่เราจะรู้ไหมมันกำหนดให้เรา คลิปใหม่เนี้ยมันคิดเงินให้เรา1 อาทิตย์ ถ้าไม่ลง1 อาทิตย์ มันก็ไม่คิดแหละ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นที่มีหลายคนในอดีตบอกว่ากินเงินเก่ากินเงินเก่า ไม่ได้แล้วที่บอกมานั่งกินดอกเบี้ยในธนาคารนี่ <laughs> มันไม่ได้ฟิกนี่ เชื่อเปล่าสมัยก่อนมีหลายคนบอกว่า ผมไม่ได้ลงคลิปเลยผมกินเงินเก่าอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีการแก้ไข อัลกอริทึมเยอะแยะตะแปะเป็นลมมาทุกแพลตฟอร์มอ่ะมันจะมาแบ่งเงินให้เฉพาะคนขยันทำงานไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์อะดิ <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้น มันจะให้ตังค์เฉพาะคนทำงาน นี่แหละ มายาโซเชียล อันนี้เราก็จะเอาไปเป็น ปุ๋ย เนี่ยใบพวกนี้เอาไปกินใบอ่อนๆยอดอ่อนๆกินเข้าไป มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะทีเดียว นี่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราพอรากเดินเราก็มียอดอ่อนๆกินแล้ว นี่ อันเนี้ย จะเอาไปใส่ อันไหนดี ใส่ไหนดี เรามีมันปูที่ตัดปักทิ่มๆไว้เยอะมากเลยนะ คือเขาสำหรับเราก็คือเขาตัดปักชำติดง่ายไง อย่างที่บอกอะเคล็ดลับของเราคือเอาดินเก่า ใช้ดินเก่ามาปักชำมันจะติดง่ายอะ ทีนี้ ดิน กิ่งพันธุ์จะต้องสมบูรณ์ใช่ป่ะกิ่งพันธุ์จะต้องสมบูรณ์ แล้วก็ อะไรอีก ดินจะต้องไม่เป็นกรดเป็นด่างเท่านี้เอง เรียนรู้กันไปนะจ๊ะพวกเรา ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า เพราะไหมล่ะ เพราะอะไรถึงร้องนู่น กุยช่ายจำกุยช่ายได้ไหม กุยช่ายที่สั่งเป็นต้นพันธุ์มาเขาบอกกุยช่ายชอบแดด จะเอาไปวางแดดตรงไหน เฮ้ยพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆไม่ด้อยคุณภาพเสริมคุณภาพเด้อจะบอกให้ แต่ละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้นะจ๊ะทุกๆคนขอให้ทุกคนใช้ชีวิตดำเนินอยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วบั้นปลายชีวิตมันจะมีความสุขไม่ต้องอยู่บนความทุกข์หวาดระแวงไปทั่วเลย หลบๆซ่อนๆอยู่ในหลืบอยู่นั่นน่ะ ใช่ไหมทำอะไรให้มันถูกกฎหมาย ชีวิตมันจะได้สบายสบายสบายบั้นปลายชีวิตมีความสุข ไม่ต้องมีโครงคดีความที่ถูกบันทึกไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตเป็น digital footprint ทำให้ลูกหลานเหลนโหลนเห็นนามสกุลนี้ โอ้ย ไอ้นี่เองไอ้นี่เองไอ้นี่เองข่าวดังข่าวดังอะไรเงี้ยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันถ้าเลิกได้ก็ต้องเลิกนะจ๊ะไม่อย่างนั้นครอบครัวเดือดร้อนจำเอาไว้ให้ดี เฒ่าแล้วเฒ่ากันแล้ว อะไรที่มันไม่ดีในอดีตมันแก้ไขไม่ได้ทุกคนเคยผ่านมาแล้วทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งที่ขาดสติ หรือ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความที่รู้เท่าไม่ถึงการไง มันจะทำให้ชีวิตของเราทุกคนหลายๆคนเนี่ยมีข้อผิดพลาดกันมาแน่นอนเลย ในสมัยวัยรุ่น แต่มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ไอ้สิ่งที่ผิดพลาดมามันจะเป็นครูสอนเราเองว่าอย่าไปทำแบบนั้นอีกอย่าไปทำแบบนี้อีกที่สำคัญอะไรเปล่า เรา ถ้ารักษาศีลห้าได้ ชีวิตจะมีความสุข แต่เรา ศีลห้าขาดหมดอะ เพราะอะไรเปล่าเพราะเราต้องกำจัดแมลง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ศีลห้าขาดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหละ สมัยก่อนขาดหมดแล้วไม่มีเหลือ จริงๆในอดีตน่ะศีลห้านี่ไม่มีแล้วขาดหมดแล้วเหล้าเลิกบุหรี่โอ้กินสูบ เละเทะเลอะเทอะ หมดครบ ไปดีกว่า อย่าลืมนะ ดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของกฎหมายไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ